ก็ได้ รถชิงคันใหญ่ค่ะ
ชิงมานี่ ชิง อย่าไปทำตัวสนิทสนมกับสองคนนี้นะ ชิงไม่รู้เหรอว่าไอ้สองคนเนี้ยทำธุรกิจเจ๊ง ตอนเนี้ยติดหนี้ใหญ่เลย ถ้ามันมายืมเงินชิงนะ มันไม่มีตังค์คืนแน่นอน เชื่อพี่
พี่เชน แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงวะ พี่จำได้ว่าตอนที่พี่มีเงินอ่ะ แกไม่เป็นแบบนี้นี่ หลังจากธุรกิจพี่เจ๊ง พี่มาเที่ยวหาแม่เมื่อไหร่ แกก็ไม่เคยต้อนรับพี่เลย ถึงธุรกิจพี่จะเจ๊ง แต่พี่ก็ไม่ได้จะมาขอยืมเงินแกซะหน่อย พี่ก็แค่อยากมาหาแม่
พี่คะ
ชิงไม่ต้องพูด หลังจากธุรกิจพี่เจ๊ง เชนก็ไม่เคยต้อนรับพี่เลยสักครั้ง ข้าวสักมื้อก็ไม่เคยชวนกิน หาวิธีไล่พี่กลับไปตลอด ที่ชิงมานะ ต้อนรับเป็นอย่างดี ส่วนเราสองคน ทุกทีก็เหมือนแขกที่ไม่ได้รับเชิญ
พี่คะ พี่พูดแบบนี้